สวัสดีครับ รีวิวซีรีส์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง The Walking Dead season 11 ตอนที่ สาม หลังจากที่ amc Plus ได้ปล่อยตัวเต็มของซีรีส์ The Walking Dead season 11 ตอนที่ สาม ออกมาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ และหลังจากที่ได้ดูตอนนี้จบไปแล้ว เราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใน The Walking Dead season 11 ตอนที่ สาม แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกัน หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับช่อง SLOTZEE ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปท่านจะได้เข้ามาดูเป็นคนแรกเลย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ ภารกิจตามหาเสบียงของพวกแม็กกี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ หลังจากที่พวกเขาติดอยู่ในทางรถไฟใต้ดิน และใน The Walking Dead Season ที่ สิบเอ็ด ตอนที่ สอง พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับพวกริปเปอร์ ที่พวกมันได้ซุ่มโจมตีพวกเขา ตอนนี้เราจะได้เห็นการไล่ล่าและการต่อสู้กัน ซึ่งพวกแม็กกี้ก็ต้องแยกย้ายเป็นคนละทิศคนละทางกันเลยนะครับ คือพวกริปเปอร์เนี่ยมันไวมากเลยนะครับ พวกมันเนี่ยตามล่าเก็บพวกแม็กกี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะมีคนตายอีกด้วย เรียกได้ว่าตายเกลื่อนกลาดไปเลยนะครับ และมีคนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากอีกด้วย นี่ยังไม่รวมคนที่สูญหายไปอีกด้วยนะครับ บางคนเนี่ยก็อาจจะโดนจับตัวไป แต่บางฉากมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ คืออย่างที่เรารู้กันนะครับว่าพวกริปเปอร์เนี่ย พวกมันมักจะเข้าโจมตีในตอนกลางคืน ซึ่งเปิดเรื่องมาเนี่ยก็ใส่กันยับเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการต่อสู้กันแค่ต้นเรื่องนะครับ ทางด้านเมืองอเล็กซานเดรีย ตอนนี้เหมือนกับว่าพวกเขากำลังทำการซ่อมแซมเมือง ช่วยกันซ่อมแซมกำแพงเมืองอยู่ โดยที่พวกแครอล โรซิต้า แมกนา และเคนลี่ พวกเขาก็พยายามช่วยกันจับม้านะครับ ซึ่งพวกเขาก็พบว่าม้าในป่านี้มันก็เหลือแต่ซากนะครับ ซึ่งม้าที่เหลือเนี่ยมันก็ถูกพวกซอมบี้เนี่ยกินไปหมดแล้ว และมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมแปลกใจอยู่เหมือนกัน ขอถามทุกคนเลยนะครับว่าคือเนี่ยอย่างถ้าคนเนี่ยถูกซอมบี้กัด ก็จะกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม และถ้าม้าโดนซอมบี้กัดมันมีสิทธิ์ที่กลายเป็นซอมบี้ไหมครับ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ ทางด้านของแครอกับเคนลี่นะครับในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะสนิทกันมากขึ้นนะครับตรงข้ามกับแมกนากับเคนลี่ ที่พวกเขาเนี่ยเหมือนจะมีเรื่องบากหมางใจกันอยู่นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของคอนนี่นี่แหละครับ ทางด้านพวกเด็กๆนะครับตอนนี้พวกเขากำลังตั้งวงคิดเลขกันอยู่เลยนะครับคิดเลขแบบป๊อกๆเลยนะครับอ่าป๊อกๆเลยครับป๊อกแปดป๊อกเก้านะครับซึ่งตอนนี้พวกเด็กๆเนี่ยพวกเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังหิวอย่างมากเลยเพราะว่าตอนนี้เมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยไม่มีทั้งอาหารไม่มีทั้งเมล็ดพันธุ์พืชที่ใช้ในการเพาะปลูกนะครับ ทางโรซิต้าเองเธอก็ต้องออกไปหาอะไรกินข้างนอกนะครับข้างนอกรั้วของเมืองอเล็กซานเดรียนะครับไปเก็บพวกของป่านะครับพูดง่ายๆคือไปฟาร์มของป่านะครับซึ่งอาหารของเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยก็คงจะถึงขั้นวิกฤตแล้วนะครับเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยสัตว์ก็จะไม่มีให้ล่านะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบมาจากพวกเสียงกระซิบนะครับที่บุกมาในซีซั่นที่แล้ว จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยมีอาหารอันน้อยนิดที่ไว้ประทังชีวิตนะครับพวกเด็กๆก็กินมันนะครับอย่างเฮอร์เชลลูกของแม็กกี้เนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเคยกินมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแมงเล็กแมงน้อยนะครับในตอนที่เขาเนี่ยเร่ร่อนไปกับแม่ของเขา ในตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าบาทหลวงแกเบรียลหรือว่าหมอปลาเนี่ยตอนนี้เขาไม่ปราบผีเขาไม่สวดมนต์แล้วนะครับเขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอีกแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้ถ้าความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ก็สนุกอยู่นะครับแต่ก็แอบหนืดไปนิดนึงถ้าตีเป็นสิบแต้มเนี่ยผมให้สักเจ็ดครึ่งแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ผมขอถามเพื่อนๆหน่อยนะครับว่าอย่างที่ผมสงสัยนะครับคือตอนที่คนถูกซอมบี้กัดก็จะกลายเป็นซอมบี้ใช่ไหมแล้วถ้าเวลาสัตว์โดนซอมบี้กัดมันมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นซอมบี้ไหมครับลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ